มากดดูมากดดูจ้า
เอาเอากล้องเขาถ่าย
ยายยายยาย
กระเป๋าใหญ่เดี๋ยวพนักบอยเขาให้
ยายมาถ่ายรูปยาย
ก็นั่งอยู่ จ้านั่งนี่น้ำเด้อ เห็นไม่เห็นน้ำน้ำ บัว มาถ่ายรูปถึงได้ใจยังไม่นั่งนี่
ว้ายไปเขาตะหมอกเขาอยู่หันมันบ่ไหวมันต้องเปลี่ยน
หนึ่งสองย่ายิ้มหนึ่งสอง
ชูนิ้วพร้อมใช่ชูนิ้วพร้อม
หนึ่งสอง
เรียบร้อย โอเคโอเค
เจ้าบ่ทายเด็กก็ไปแต้มได้ปะ
น้ำลายเลยยาย
ตะกี้เห็นหัวขีดินไม่ใช่ อีนี่แล้วบางแรงแล้วกัน อันนี้ไหมมีไหมมองนั่งอยู่แล้วใครเห็นน้ำไปจ้ะ อากาศเขาพี่ครับปวดแขนไม่เข้า สู้ๆไม่ได้ เอามาได้
สับปะรดสับปะรด
แต่ไทยเห็นนั่น ไทยย่ายเป็นเจ้าของไทยเองนะ
วันนี้เรามาดูระดับน้ำในเขื่อนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาพายุมาหลายลูกมากเลยนะ ระดับน้ำไปดูกันเลย ตอนนี้เนาะ นี่ก็เป็น บริเวณเขื่อน เขื่อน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  เขื่อนเขื่อน น้ำเยอะกว่ารอบที่ผ่านมาเนาะที่ ครั้งล่าสุดที่เรามานี่ข้างล่างก็จะเป็นที่นั่งกินส้มตำ ต้นไม้ขึ้นเขียว อืม น้ำเยอะขึ้นมาเยอะเลย เนาะ ถือว่าเยอะอยู่ เพราะว่ารอบที่แล้วนี่ ที่มาเนาะกี่เดือนแล้วล่ะ เห็นทรายตรงโขดตรงนู้นเลย ตรงมุมนั้นอะตรงมุมแหลมๆนั่นอะ แต่วันนี้ไม่เห็นทรายนะ อืม นี่สุดลูกหูลูกตาเลย ก็จะมีคนมาเยอะเหมือนกันเนาะ ถือว่าเยอะกว่าปกติเนาะมา ดูน้ำเหมือนเหมือนกับเราเนาะ อืมบรรยากาศ บรรยากาศด้านล่างเขียว อืมดอกไม้หอมมากเลย อืม ส่งกลิ่น มาตามลม อืม สุดลูกหูลูกตาเลย อ่าตรงนี้ก็เป็นที่ปล่อยน้ำเนาะ นี่ประตูน้ำ ประตูน้ำ นี่คือ นี่ถ้าเขาปล่อยน้ำนี่ก็คือนี่คือที่ที่ น้ำจะไปสู่ อ่าหลายๆอำเภอเนาะหลายๆตำบลเนาะ ทางนี้ ไปทางนี้ อืม สูงมาก ด้านล่างสูงมากเลย อืมสุดลูกหูลูกตาเลย ข้างบนนั้นก็จะมีวัดเนาะ บนเขานั่น จะมีวัดอยู่ ไม่เคยขึ้นไปถึงนู่นเลย ถึงยอดนั่นเลย มาถึงแต่ตรงเนี้ยมาดู ดูเหมือนว่ามีการ มีเสียงน้ำ ไหลน้อยๆอยู่ อืม อืม น่าจะผลิตไฟฟ้าเนาะ โอเค ถึงแม้จะไม่มีแดดนะวันนี้แต่ว่า ตานี่หยีเลย นะมีแสง แสงแดด บรรยากาศ บรรยากาศความชุ่ม ชุ่มชื่น เขียวขจี ความเขียวก็ทำให้สบาย รู้สึกสบายผ่อนคลาย ยังมีลมเย็นๆเอื่อยๆมาเนี่ย รู้สึกสบายผ่อนคลายมากๆ น้ำขึ้นเยอะเลย มีเรือบริการด้วย ไม่มีที่จอดรถปกติตรง ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ แต่ตอนนี้น้ำขึ้นมาหมดแล้ว ต้องไปจอดรถบนเขานู่นข้างหลัง อ้อมไปซะ <laughs> ไม้สวย มันของแท้จริงป่ะเนี่ย
เป็นโอกาสดีค่ะ วันนี้ได้พาคุณยายออกมาเปิดหูเปิดตานะคะ นานๆคุณยายจะได้ออกมานะคะ เราก็เลยพาคุณยายมาทานข้าวที่ร้านครัวชวนชิมนะคะ อาหารอร่อย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ค่ะ
อืม โอ้